สุขาลิกานุโยค183 จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงจะกล่าวอย่างนี้ว่าพวกสมณะสักยบุตรยึดถือสุขาลิกานุโยคอยู่ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดียรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สุขาลิกานุโยคเป็นอย่างไร เพราะสุขาลิกานุโยคมีมากมายหลายอย่างต่างๆกัน จุนทะ สุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้ เป็นธรรมต่ำทราม เป็นของชาวบ้านของปุถุชน มิใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อดับ ไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน สุขาลิกานุโยคสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. คนพาลบางคนในโลกนี้ฆ่าสัตว์ ครั้นฆ่าแล้วบำรุงตนเองให้เป็นสุข ให้มีความอิ่มเอิบ นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่หนึ่ง 2. คนพาลบางคนในโลกนี้ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ครั้นถือเอาแล้วบำรุงตนเองให้เป็นสุข ให้มีความเอิบอิ่มนี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สอง 3. บางคนในโลกนี้พูดเท็จ ครั้นพูดเท็จแล้วบำรุงตนเองให้เป็นสุข ให้มีความเอิบอิ่ม นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สาม 4. คนพาลบางคนในโลกนี้ เอิบอิ่มพรั่งพร้อม ได้รับการบำเรออยู่ด้วยกามคุณ5ประการ นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สี่ จุนทะ สุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้ เป็นธรรมต่ำทราม เป็นของชาวบ้านของปุถุชน มิใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อดับ ไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อรู้ยิ่งไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงกล่าวอย่างนี้ว่า พวกสมณะสักยบุตรยึดถือสุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้อยู่ เธอทั้งหลายพึงกล่าวกับอันเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นว่า พวกท่านอย่ากล่าวอย่างนี้เลย อันเดียรถีปริพาชกเหล่านั้น เมื่อกล่าวถึงเธอทั้งหลายก็ไม่กล่าวให้ถูกต้อง กลับกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่มีจริงไม่เป็นจริง184จุนทะ สุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน สุขาลิกานุโยคสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่หนึ่ง 2. เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป ภิกษุบรรลุทุติยฌานอยู่นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สอง 3. เพราะปิติจางคลายไป ภิกษุมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานอยู่นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สาม 4. เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุบรรลุจตุตถฌาน อยู่นี้เป็นสุขาลิกานุโยคประการที่สี่ สุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้ เป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงกล่าวอย่างนี้ว่า พวกสมณะศากยบุตรยึดถือสุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้อยู่ เธอทั้งหลายพึงกล่าวกับอันเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้ อันเดียรถีปริพาชกเหล่านั้น เมื่อกล่าวถึงเธอทั้งหลายก็กล่าวได้ถูกต้อง มิใช่กล่าวตู่เธอทั้งหลายด้วยคำที่ไม่มีจริงไม่เป็นจริง ว่าด้วยอานิสงส์ของสุขาลิกานุโยค185 จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ก็ท่านทั้งหลายยึดถือสุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้อยู่ พึงหวังผลได้เท่าไร พึงหวังอานิสงส์ได้เท่าไร เธอทั้งหลายควรกล่าวอย่างนี้กับอันเดียรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พวกเรายึดถือสุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้อยู่ พึงหวังได้ผลสี่ประการ พึงหวังได้อานิสงส์สี่ประการ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามประการ สิ้นไปไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า นี้เป็นผลประการที่หนึ่งอานิสงส์ประการที่หนึ่ง 2. ภิกษุเป็นพระสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง มาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้เป็นผลประการที่สอง อานิสงส์ประการที่สอง 3. ภิกษุเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ปรินิพพาน ในโลกนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก นี้เป็นผลประการที่สามอานิสงส์ประการที่สาม 4. ภิกษุทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน นี้เป็นผลประการที่สี่อานิสงส์ประการที่สี่ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเรายึดถือสุขาลิกานุโยคสี่ประการนี้อยู่ พึงหวังได้ผลสี่ประการ พึงหวังได้อานิสงส์สี่ประการนี้แล ฐานะไม่อาจเป็นไปได้สำหรับพระขีณาสพ186 จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชกจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า พวกสมณะสักยบุตร มีหลักการไม่แน่นอน เธอทั้งหลายควรกล่าวอย่างนี้กับอันเดียรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย หลักการที่พระผู้มีพระภาคทรงรู้ทรงเห็น เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงแสดงไว้บัญญัติไว้แก่เหล่าสาวก เป็นหลักที่ท่านเหล่าสาวกต้องไม่ล่วงละเมิดตลอดชีวิตมีอยู่ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เสาเขื่อนหรือเสาเหล็ก มีรากลึกปักไว้ดีแล้ว ไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนแม้ฉันใด หลักการที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงแสดงไว้บัญญัติไว้แก่เหล่าสาวก เป็นหลักการที่เหล่าสาวกต้องไม่ล่วงละเมิดตลอดชีวิต ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุใดเป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปรงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้นไม่อาจประพฤติละเมิดฐานะ9ประการ คือ 1. ภิกษุขีณาสพไม่อาจปลงใจปรงชีวิตสัตว์ 2. ภิกษุขีณาสพไม่อาจถือเอาสิ่งของ ที่ผู้อื่นไม่ได้ให้โดยอาการขโมย 3. ภิกษุขีณาสพไม่อาจเสพเมถุนธรรม 4. ภิกษุขีณาสพไม่อาจพูดเท็จทั้งที่รู้ 5. ภิกษุขีณาสพไม่อาจสะสมบริโภคกามเหมือนเมื่อเป็นคฤหัสถ์ 6. ภิกษุขีณาสพไม่อาจลำเอียงเพราะชอบ 7. ภิกษุขีณาสพไม่อาจลำเอียงเพราะชัง 8. ภิกษุขีณาสพไม่อาจลำเอียงเพราะหลง 9. ภิกษุขีณาสพไม่อาจลำเอียงเพราะกลัว ภิกษุใดเป็นพระอรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้นไม่อาจประพฤติละเมิดฐานะ9ประการนี้แล ปัญหาพยากรณ์187 จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงกล่าวอย่างนี้ว่าพระสมณโคดมปรารภอดีตการยาวนานแล้วบัญญัติญาณทัศนะ อันไม่มีขอบเขตไว้ แต่หาได้ปรารภอนาคตการยาวนานแล้วบัญญัติญาณทัศนะอันไม่มีขอบเขตไว้ไม่ ทำไมจึงกล่าวอย่างนั้น กล่าวอย่างนั้นเพราะเหตุไร อันเดียรถีปริพาชกเหล่านั้น เข้าใจญาณทัศนะที่มีความหมายอย่างหนึ่งว่า ทรงบัญญัติรวมเข้ากับญาณทัศนะที่มีความหมายอีกอย่างหนึ่งเหมือนคนโง่ ไม่เฉียบแหลมฉะนั้น ตถาคตมีสตานุสาริญาณ ปรารภอดีตการยาวนานได้ คือตถาคตระลึกได้ตลอดขอบเขตเท่าที่ประสงค์ และตถาคตมีญาณที่เกิดจากการตรัสรู้ ปรารภอนาคตการยาวนานได้ว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มี แม้ถ้าเรื่องอดีตเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตไม่พยากรณ์เรื่องอดีตนั้น ถ้าแม้เรื่องอดีตเป็นเรื่องจริงแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ตถาคตไม่พยากรณ์เรื่องอดีตนั้น ถ้าแม้เรื่องอดีตเป็นเรื่องจริงแท้ ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องอนาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ อนาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องอนาคตนั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องจริงแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องอนาคตนั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องจริงแท้ที่ประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องนั้น ตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องจริงแท้ประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องนั้นตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น188 จุนทะ ด้วยเหตุนี้เพราะตถาคตเป็นกาลวาที ภูตวาที อัตถวาที ธรรมวาที วิญญาวาที ในธรรมทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตตรัสรู้รูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ฟัง อารมณ์ที่ได้ทราบ ธรรมารมณ์ที่รู้แจ้ง ที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ บรรลุแสวง รองตามด้วยใจทั้งหมด ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในราตรีใด ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุในราตรีใด ในระหว่างนี้ย่อมภาสิทธิ์กล่าวแสดงคำใด คำนั้นทั้งหมดเป็นจริงอย่างนั้นแล ไม่เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตกล่าวอย่างใดเป็นอย่างนั้นทำอย่างใดก็กล่าวอย่างนั้น ตถาคตกล่าวอย่างใดทำอย่างนั้น ทำอย่างใดก็กล่าวอย่างนั้น ด้วยประการฉะนี้ ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นท่องแท้ เผยแผ่อำนาจไปในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เรื่องที่ไม่ทรงพยากรณ์189จุนทะ เป็นไปได้ที่พวกอันเดรถีปริพาชกพึงกล่าวอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงกระนั้นหรือ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงพยากรณ์ไว้แม้อย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชกพึงกล่าวอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงกระนั้นหรือ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดียรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พระผู้มีพระภาค มิได้ทรงพยากรณ์ไว้แม้อย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เป็นไปได้ที่พวกอันเดรถีปริพาชกพึงกล่าวอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงกระนั้นหรือ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงพยากรณ์ไว้แม้อย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เป็นไปได้ที่พวกอันเดรถีปริพาชกพึงกล่าวอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคต จะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง กระนั้นหรือ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงพยากรณ์ไว้แม้อย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เป็นไปได้ที่พวกอันเดรถีปริพาชกพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เพราะเหตุไร พระสมณโคดมจึงไม่ทรงพยากรณ์เรื่องนั้น เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า เพราะเรื่องนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อดับ ไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงไม่ทรงพยากรณ์เรื่องนั้นไว้ เรื่องที่ทรงพยากรณ์190 จุนทะเป็นไปได้ที่พวกอันเดียรถีปริพาชก พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ก็เพราะสมณโคดมทรงพยากรณ์เรื่องอะไรเล่า เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับอันเดียรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่า นี้ทุกข์ พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่า นี้ทุกขสมุทัย พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่า นี้ทุกขานิโรธ พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นไปได้ที่พวกอันเดรถีปริพาชกจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เพราะเหตุไร พระสมณโคดมจึงทรงพยากรณ์เรื่องนั้นไว้ เธอทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้กับพวกอันเดรถีปริพาชกผู้มีวาทะอย่างนั้นว่า เพราะเรื่องนั้นประกอบด้วยประโยชน์ ประกอบด้วยธรรม เป็นจุดเริ่มต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงพยากรณ์เรื่องนั้นไว้ ทิฏฐินิสัยที่สหรคตด้วยขันธ์ส่วนอดีต 191 จุนทะเราได้พยากรณ์ทิฏฐินิสัยที่สหรคตด้วยขันธ์ส่วนอดีตแก่เธอทั้งหลาย ทั้งที่ควรพยากรณ์และไม่ควรพยากรณ์ ในเรื่องนั้น ยังมีอะไรอีกเล่าที่ไม่ได้พยากรณ์แก่เธอทั้งหลาย เราได้พยากรณ์ทิฏฐินิสัยที่สหรคตด้วยขันธ์ส่วนอดีตแก่เธอทั้งหลาย ทั้งที่ควรพยากรณ์และไม่ควรพยากรณ์ในเรื่องนั้นยังมีอะไรอีกเล่า ที่เราไม่ได้พยากรณ์แก่เธอทั้งหลาย ถ้าแม้เรื่องอดีตเป็นเรื่องจริงแท้ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องนั้นตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องอนาคตนั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องอนาคตนั้น ถ้าแม้เรื่องอนาคตเป็นเรื่องจริงแท้ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ในเรื่องนั้นตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถ้าแม้เรื่องปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องจริงแท้ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ในเรื่องนั้น ตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น188 จุนทะด้วยเหตุนี้เพราะตถาคตเป็นกาลวาที ภูตวาที อัตถวาที ธรรมวาที วิญญวาที ในธรรมทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตตรัสรู้รูปที่ ได้เห็น เสียงที่ได้ฟังอารมณ์ที่ได้ทราบธรรมารมณ์ที่รู้แจ้ง ที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ บรรลุแสวงหาตรองตามด้วยใจทั้งหมด ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในราตรีใด ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุในราตรีใด ในระหว่างนี้ ย่อมภาสิทธิ์กล่าวแสดงคำใด คำนั้นทั้งหมดเป็นจริงอย่างนั้นแล ไม่เป็นอย่างอื่นฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต เพราะตถาคตกล่าวอย่างใดก็ทำอย่างนั้น ทำอย่างใดก็กล่าวอย่างนั้น ตถาคตกล่าวอย่างใดก็ทำอย่างนั้น ทำอย่างใดก็กล่าวอย่างนั้นด้วยประการฉะนี้ ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่า ตถาคต เพราะตถาคตเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นถ่องแท้เผยแผ่อำนาจไปในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ฉะนั้นชาวโลกจึงเรียกว่าตถาคต